แต่ว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาทำกินนะครับณเวลานี้นะครับ หกโมงครับ ทอมอยู่ที่เขื่อนป่าสักแล้วนะ เราจะมาตกปลากันครับ วันนี้เรามากันสามคนนะครับสี่คนกับแม่บ้านนะ <laughs> ก็มาทีมงานเดิมนะครับ ทีมงานเดิม มากับน้าคมนะครับ แล้วก็มีหลานมาอีกหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน ว่าเราจะ เราจะได้เจอรถถังไหมวันนี้ เป้าหมายของเรา เรามาล่าปลากระมังครับ <laughs> ก็แค่เข้าบ่อยๆ ก็โอเคแล้วนะ ก็หวังว่าวันนี้คงจะมีผลงานให้นานะได้รับชมกันนะครับ ไปครับไปติดตามรับชมกันเลย ไปแล้วครับ จะเตรียมอุปกรณ์กันครับ นะครับ ทีมงานของเรานะครับ อยู่ด้านนู้นนะ นะคมครับ แล้วก็หลานอีกคนนึงนะครับเนี่ยครับมา เตรียมเบ็ดมาวันนี้ทอมเอาเบ็ดมาเจ็ดคันนะครับ ดูครับ ไม่อยู่หมายเขาพระนะ นะครับ แล้วก็มี นานะอยู่มุมนู้นอีกสองท่านนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ยังไม่มีใครมานะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ จะเป็นยังไงนะเป็นยังไงกันต่อ มาดูเลย
โอ้ยได้ไปหักด่วนอยู่เนาะ ก็ได้ไปใส่มาใส่ดูเราเกิดว่าขี่ข้านขี่รถขี่ล้าแม่ เมื่อกี้มันที่เรียกว่าที่ไปใส่นี่ไปเขาอ่ะ แล้วนี่เราคิดยากว่าเขารวมงานขี่ข้านไหม
เดี๋ยวก็ออกด้วยกันนะครับ
มีความมีความรู้สึกว่าเด็กตัวดีเนี่ยตัว มันที่หัวกัดนี่เหรอวะ
ฝนตกแล้วครับพี่น้องครับ เอาลงครับ อ่า เอาพี่เด้อเขาห้องพี่เด้อครับ เขาก็ว่าได้เฮ็ดโฮมอยู่เนาะ ว้ายถักเงี้ย เงียบกันอยู่นะครับ หลังจากที่ฝนตกแล้วเนาะก็ เงียบกันอยู่ครับตอนนี้ ปลาก็ได้เข้าเข้าเข้าเบ็ดทอมครั้งเดียวแล้วก็เงียบไปเลยครับตอนนี้นะครับ ก็มารอลุ้นอีกทีหนึ่งครับว่าช่วง อ่า บ่ายหรือช่วงเที่ยงจะเป็นยังไงต่อนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกแล้วหยุดไปนะครับเนี่ยเสื้อกันฝนเพิ่งตากนะครับ ได้เล่นน้ำฝนกันแต่เช้าเลยนะครับ บรรยากาศรอบหมายตอนนี้ก็เริ่มมีน้าๆนักตกปลาเริ่มทยอยกันมาแล้วครับแต่ก็ยังนั่งเงียบกัน นั่งเงียบกันอยู่ครับยังไม่เห็นมี น้าท่านใดยังได้ได้วัดปลากันเลยนะครับช่วงนี้เนาะ มันคาดว่าน่าจะแบบว่าหลังจากฝนตกแล้วมันก็จะนิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารอดูลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ทอมก็ลงเบ็ดไปทั้งหมด แปดคันครับ คิดว่าตัวเองมาเจ็ดคันที่แท้แปดคันนะเหยื่อที่ทอมใช้ ก็จะเป็นเหยื่อหมักผลไม้นะครับเหยื่อหมักลองลองสูตรดูนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเห็นผลหรือเปล่านะครับเป็น เหยื่อหมักกล้วย มะม่วง แล้วก็สับปะรดนะครับลองหมักมาลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะส่วนที่เกี่ยวตาเบ็ดก็จะเป็นมันหมูหมักนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ไปเลยครับ ตัวแรกได้ตะโกกมานะครับพี่น้องครับ ทอมไม่ได้ตั้งกล้องนะ ในตัวหนึ่งครับ ตะโกกใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะ กระชังได้ลงน้ำแล้วครับ กด กดถ่ายวิดีโอแต่ไม่ได้กดถ่าย มันเลยไม่ได้เห็นช็อตเด็ดๆนะครับ นะครับติดตามกันต่อครับ มาตัวแรกครับพี่น้อง มาตัวแรกครับ ตะโกกหนึ่งตัวครับ ตีไข่แตกแล้ว ไปลุ้นกันต่อเลยครับ ดูบรรยากาศต่อนะครับ นี่นะครับ ปลามันเข้าห่าง ทอมก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องนะ ดู ฝนกำลังจะมาอีกแล้วครับ วันนี้เรามา ถูกจังหวะที่แบบ พายุมันเข้านะ ฝนมันก็ตกไปหลายรอบแล้วครับ ตอนจะออกจากบ้านก็ตกไปรอบนึงนะแต่มันได้เตรียมตัวจะออกมาแล้วเราก็เลย ไม่เสียความตั้งใจเราก็ออกมา เปียกแล้ว เปียกอีกเปียกจนแห้ง ลุ้นกันต่อ
ติดตาม
ตัวที่สองมาแล้วจ้า ครึ่งวัน ฝนตกอีกแล้วพี่น้องครับเมื่อกี้ ปลาเข้าเบ็ด สองคันพร้อมกันนะฮะ ถ่ายคลิปไม่ทันเพราะว่ามัวแต่เก็บเบ็ดเก็บร่มอยู่ ว้ายมาอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องครับดูครับ วันนี้แบบว่า ดูครับ ดูสภาพ แต่ละคนนะ อันนี้ ฝนตกลงมาแล้ว เมื่อกี้ปลาเข้าสองสองหลังพร้อมกันนะ ได้ปลากระมังกับปลาตะเพียนทองไปตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย วันนี้ก็ ก็ไม่เท่าไหร่ ลุ้นแต่กับฝนนี่แหละเราหมานมากตอนนี้เราหมานฝนมากเลย <laughs> ปั้นเหยื่อต่อครับลุยฝนตกเราก็ลุย ให้ใส่เสื้อกันฝนก่อนนะ <laughs> ไม่ยอมแพ้นะออกจากบ้านมาแล้ว ออกจากบ้านมาแล้วยังไงเราก็สู้ บุรอดดอก ยังไงเขาก็เปียก สถานการณ์ตอนนี้นะครับ โอ้ ครับดู เบ็ดเราก็กระจัดกระจายไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> ดูดิ เก็บผลกันก่อนครับ สวัสดีดีเดี๋ยวอัน ไอ้ตีดูดิ โอ้ ฝนด้วย เอาแล้วเว้ย มาตีตื้นรอบค่ำครับพี่น้องนี่
นี่มันขึ้นหนาเบ็ดเนี่ย อันบ่ล่ะ สอง ปลาทู ปลาทู เอาดีครับ ของกัดตะลึงยืด
ปลาทูครับพี่น้อง
ถ้าได้เดือนละสองตัวก็ดีสองหมก
เอ้ย ตียกขามที่น้ำทันเลยเหรอตัวนี้ อันนี้น่ะ
ดูบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องครับ เออปลามาเข้าหลังจากฝนตกแล้วเนาะปลาเริ่มเข้าแล้วก็มันก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วเนาะ ก็รอบหน้าก็เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับ รอบนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ก็สนุกเหมือนกันครับ เราไม่ได้เอาขาตั้งเบ็ดมานะครับ มาแบบนี้มาวางใส่ราวรู้สึกถึงความลำบาก <laughs> ได้ไปคนละนิดละหน่อยครับ นี่ครับ ส่วนน้องคมก็อยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็หลาน บรรยากาศยามเย็นครับปลาขึ้น เริ่มเข้าช่วงเย็นนะครับ แต่ก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทำด้วยนะครับ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Oh, let me up with a bright.